พระเจ้าบอกในสังสารวัฏที่ยาวไกลเนี่ย น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เลือดที่เคยไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยถูกตัดคอก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เธอเคยถูกตัดคอเพราะอะไรเพราะเธอเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา นะ เราเคยเกิดมาหมดแล้วเธอเคยเกิดเป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเป็นพ่อเป็นแม่ นะผู้หญิงผู้ชายเคยเกิดมาหมด ถ้าเธอเคยเห็นคนร่ำรวยเนี่ยก็ไม่ต้องไปอิจฉาเลยเพราะเธอก็เคยรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน นะ เคยเห็นคนพิการคนยากจน ก็ไม่ต้องสงสัยเธอก็เคยจนมาแล้วตลอดกาลยาวนานเคยพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนานเช่นกัน ไม่ใช่พิการคราวเดียวพิการหลายรอบเป็นเดรัจฉานก็หลายรอบเป็นหญิงก็หลายรอบเป็นชายก็หลายรอบ